สวัสดีครับคุณผู้ฟัง และขอต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ที่จะชวนคุณมาสำรวจเรื่องราวรอบตัวที่เราอาจไม่เคยตั้งคำถาม และสำหรับวันนี้ ผมอยากจะเริ่มต้นด้วยคำถามง่ายๆ ที่อาจจะจี้ใจดำใครหลายคน คุณเคยไหมครับ ที่ต้องตื่นตอนตีสี่เพราะมีเสียงร้องเรียกอยู่ข้างหู ไม่ใช่เสียงนาฬิกาปลุก แต่เป็นเสียงเหมียว เพื่อขออาหาร คุณเคยไหมครับ ที่ยอมสละผ้าห่มผืนโปรด ในคืนที่อากาศหนาว เพราะมีบางอย่างตัวนุ่มๆ มานอนขดทับอยู่ หรือคุณเคยไหมครับ ที่นั่งทำงานอยู่ดีๆ โน้ตบุ๊กอุ่นๆ ของคุณ ก็กลายเป็นที่นอนชั้นดีของเจ้านายสี่ขาไปซะอย่างนั้น ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์เหล่านี้หรือมากกว่านี้ ขอแสดงความยินดีด้วยครับ คุณอาจจะเข้าข่าย การเป็นทาสแมวโดยสมบูรณ์แล้วคำว่าทาสแมวเนี่ยเราพูดกันติดตลกนะครับ แต่มันสะท้อนปรากฏการณ์ที่น่าสนใจมากๆว่าทำไมมนุษย์ผู้ซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ถึงยอมพลีกายถวายชีวิต รับใช้เจ้าก้อนขนตัวเล็กๆ ที่วันๆเอาแต่นอน กิน แล้วก็ทำหน้าตาน่ารักไปวันๆได้ขนาดนี้ วันนี้เราจะไม่ได้มาแชร์แค่ความน่ารักของแมวครับ แต่เราจะมาเจาะลึกกันแบบถึงแก่น ตั้งแต่เรื่องของชีววิทยา จิตวิทยา ไปจนถึงปรากฏการณ์ทางสังคม และวัฒนธรรมที่หล่อหลอมให้พวกเรายอมเป็นทาสแมวกันอย่างเต็มใจ วันนี้เราจะมาถอดรหัสทฤษฎีความเป็นทาสแมว หรือ Cat Slave Theory เป็นข้อๆกันครับ ข้อที่ หนึ่ง รหัสลับใน ดี เอ็น เอ แรงดึงดูดทางชีววิทยาที่ไม่อาจต้านทาน เอาล่ะครับ เรามาเริ่มกันที่ปัจจัยแรกที่ทรงพลังที่สุดกันก่อนเลย นั่นก็คือชีววิทยาครับ มันมีกลไกบางอย่างในร่างกายและสมองของเรา ที่ถูกโปรแกรมมาให้ตกหลุมรักเจ้าเหมียวโดยไม่รู้ตัว ประเด็นที่ หนึ่ง อิทธิพลของ Kindchenschema หรือ Baby Schema คุณผู้ฟังเคยได้ยินคำว่า Kindchenschema ไหมครับ มันเป็นศัพท์ภาษาเยอรมันที่แปลตรงๆว่า ลักษณะของความเป็นเด็ก หรือ Baby Schema นักจริยวิทยาคอนราด ลาเรนซ์เป็นคนเสนอทฤษฎีนี้ขึ้นมาครับ เขาบอกว่ามนุษย์เรามีแนวโน้มที่จะรู้สึกเอ็นดู ปกป้อง และอยากดูแลสิ่งที่มีลักษณะคล้ายกับทารก แล้วลักษณะที่ว่ามันคืออะไรบ้างล่ะ ลองนึกภาพตามนะครับ หนึ่ง หัวกลมๆโตๆเมื่อเทียบกับลำตัว สอง ดวงตากลมโตเป็นพิเศษ สาม หน้าผากกว้าง สี่ จมูกและปากเล็กจุ๋มจิ๋ม คุณคุ้นไหมครับ ใช่เลยครับ นี่มันลักษณะของลูกแมวชัดๆเลย ดวงตากลมโตแป๋วแหวว ใบหน้ากลมๆของมัน ไปกระตุ้นสัญชาตญาณการเลี้ยงดูในสมองของเราโดยตรง ทำให้เรารู้สึกว่า อุ้ยสิ่งมีชีวิตนี้ช่างบอบบาง น่ารักน่าเอ็นดูเหลือเกิน ฉันต้องดูแลเขา มันเป็นนกลไกการเอาตัวรอดของสิ่งมีชีวิตที่อ่อนแอ ที่ทำให้ผู้ใหญ่ในเผ่าพันธุ์อยากจะปกป้องดูแลครับ และแมวก็บังเอิญมีลักษณะเหล่านี้ครบถ้วน มันคือการแฮ็กสมองเราทางชีวภาพอย่างสมบูรณ์แบบเลยครับ ประเด็นที่ สอง พลังลึกลับของเสียงเพอ หรือ the power of purr นอกจากหน้าตาที่เหมือนเด็กแล้ว แมวยังมีอาวุธลับอีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ เสียงเพอ หรือเสียงครางในลำคอครับ เรามักจะคิดว่าแมวส่งเสียงเพอเมื่อมีความสุขใช่ไหมครับ ซึ่งก็ถูกส่วนหนึ่ง แต่จริงๆ แล้วแมวส่งเสียงเพอในสถานการณ์อื่น ๆ ด้วย เช่นเวลาที่มันเจ็บปวด หรือเวลาที่มันกลัว เพื่อเป็นการปลอบตัวเอง แต่สิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้นก็คือ ผลกระทบของเสียงนี้ที่มีต่อมนุษย์ครับ มีงานวิจัยพบว่า คลื่นความถี่ของเสียงเพอในแมวส่วนใหญ่ อยู่ที่ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ เฮิรตซ์ ซึ่งเป็นช่วงความถี่ที่น่าสนใจมากในทางการแพทย์ครับ มีการศึกษาที่พบว่าคลื่นความถี่ในช่วงนี้สามารถช่วย หนึ่ง ลดความเครียด การได้ยินและรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเบาๆ มันช่วยทำให้เรารู้สึกสงบลง ลดความดันโลหิตได้ สอง กระตุ้นการฟื้นฟูของร่างกาย มีการศึกษาที่ชี้ว่าความถี่ช่วง ยี่สิบห้าถึงห้าสิบ เฮิรตซ์สามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงของกระดูก และความถี่ช่วง หนึ่งร้อย เฮิรตซ์สามารถช่วยบรรเทาอาการเจ็บปวด และซ่อมแซมเส้นเอ็นได้ แม้จะยังต้องมีการวิจัยเพิ่มเติม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า เวลาที่เราเหนื่อยๆมาทั้งวัน แล้วได้ลูบตัวแมวพร้อมกับฟังเสียงเพอของมัน มันรู้สึกผ่อนคลายอย่างน่าประหลาดใจจริง ๆ เหมือนมีเครื่องทำสมาธิส่วนตัวติดบ้านไว้เลยแหละครับ ประเด็นที่ สาม ทฤษฎีปรสิตครองใจ Toxoplasma gondii เอาละครับ จากเรื่องน่ารักน่ารัก เรามาสู่เรื่องที่ลึกลับและน่าตื่นเต้น กันบ้าง คุณเคยได้ยินชื่อ Toxoplasma gondii ไหมครับ มันเป็นโปรโตซัว หรือปรสิตเซลล์เดียวชนิดหนึ่ง ที่มีวงจรชีวิตที่น่าทึ่งมาก host หลักของมันก็คือ แมวครับ มันจะสามารถสืบพันธุ์แบบอาศัยเพศได้ในลำไส้ของแมวเท่านั้น แล้วก็จะถูกขับถ่ายออกมาพร้อมกับมูลแมว ทีนี้ความพีคมันอยู่ตรงนี้ครับ เมื่อสัตว์อื่น เช่นหนู ไปกินอะไรที่ปนเปื้อนปรสิตนี้เข้าไป
ปรสิตนี้จะเข้าไปฝังตัวในสมองของหนู และกระทำการแฮ็กสมองหนูครับ จากปกติที่หนูจะกลัวกลิ่นฉี่แมวและวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอด ปรสิตนี้จะทำให้หนูกลับรู้สึกหลงไหลในกลิ่นฉี่แมวแทน แล้วเดินเข้าไปหาแมวอย่างไม่กลัวตาย เพื่ออะไรนะครับ ก็เพื่อให้แมวจับหนูกินได้ง่ายขึ้น แล้วปรสิตก็จะได้กลับเข้าไปในร่างกายแมวเพื่อสืบพันธุ์ต่อไป เป็นวงจรที่สมบูรณ์แบบมากๆ แล้วมันเกี่ยวกับคนยังไง คนเราสามารถติดเชื้อปรสิตนี้ได้เหมือนกันครับ จากการสัมผัสมูลแมว หรือกินเนื้อสัตว์ดิบๆ ที่มีเชื้อนี้อยู่ มีการประเมินว่าประชากรโลกเกือบหนึ่งในสามอาจจะมีเชื้อนี้อยู่ในร่างกาย มีการศึกษาและตั้งข้อสังเกต ซึ่งยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่นะครับว่า เชื้อนี้อาจจะส่งผลต่อพฤติกรรมมนุษย์ได้เล็กน้อย เช่นทำให้เรากล้าเสี่ยงมากขึ้น หรืออาจจะทำให้เรารู้สึกผูกพันกับแมวมากขึ้น แม้จะยังไม่มีข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่ามันควบคุมเราให้เป็นทาสแมวได้จริงๆ แต่ก็เป็นทฤษฎีที่น่าสนใจมากๆใช่ไหมครับ ว่าเบื้องหลังความรักที่เรามีให้แมว อาจจะมีผู้ชักใยตัวจิ๋วอยู่ก็เป็นได้
จิตใจเหตุผลทางจิตวิทยาที่ทำให้เรายอมจำนน หลังจากที่เราโดนโจมตีด้วยอาวุธทางชีววิทยาไปแล้ว ด่านต่อไปที่ทำให้เราพ่ายแพ้ต่อเจ้าเหมียวอย่างราบคาบก็คือ เกมทางจิตวิทยาครับ พฤติกรรมและนิสัยของแมวนั้น ตอบสนองต่อความต้องการลึกๆในใจของเราได้อย่างน่าทึ่ง ประเด็นที่ หนึ่ง ทฤษฎี ยิ่งยาก ยิ่งรัก The hard to get effect ข้อนี้ผมว่าหลายคนน่าจะเข้าใจดี โดยเฉพาะถ้าเคยเลี้ยงสุนัขมาก่อน สุนัขจะแสดงความรักต่อเราอย่างเปิดเผย กระดิกหางดีใจทันทีที่เรากลับบ้าน พร้อมจะเล่นกับเราตลอดเวลา ความรักของสุนัขนั้นเหมือนของขวัญที่ได้มาง่ายๆครับ แต่กับแมวมันตรงกันข้ามเลยครับ แมวเป็นสัตว์ที่ค่อนข้างรักสันโดษ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง การที่เราจะได้รับความรักจากแมวสักครั้งหนึ่งเนี่ย มันต้องใช้ความพยายามครับ เราต้องพิสูจน์ตัวเองว่า เราคู่ควรพอที่จะได้รับความไว้วางใจจากนายท่าน ดังนั้นทุกๆการกระทำที่แสดงถึงความรักจากแมว ไม่ว่าจะเป็นการเดินมาคลอเคลีย การส่งเสียงเพอ การเอาหัวมาถู หรือการขึ้นมานอนบนตัก มันจึงให้ความรู้สึกเหมือนรางวัลครับ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราทำสำเร็จ ในที่สุดเขาก็ยอมรับเรา ซึ่งในทางจิตวิทยาแล้ว รางวัลที่ได้มาอย่างไม่แน่นอน หรือได้มาหลังจากความพยายาม intermittent reinforcement มันจะทำให้เรารู้สึกดี และโหยหามันมากกว่า รางวัลที่ได้มาง่ายๆ ตลอดเวลาเสียอีก นี่คือเหตุผลว่าทำไมแค่แมวเดินมาอ้อนนิดหน่อย ทาสอย่างเราก็พร้อมถวายทุกสิ่งให้แล้วครับ
ประเด็นที่ สอง เพื่อนคู่ใจสำหรับวิถีชีวิตสมัยใหม่ พิธีกรบอกว่า ลองมองดูไลฟ์สไตล์ของคนในยุคนี้สิครับ เราทำงานหนักขึ้น มีพื้นที่ส่วนตัวน้อยลง บางคนอยู่คอนโดคนเดียว แมวกลายเป็นสัตว์เลี้ยงที่ตอบโจทย์ชีวิตแบบนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ พวกเขาไม่ต้องการการดูแลเอาใจใส่ตลอดเวลา ไม่ต้องพาไปเดินเล่นทุกวันเหมือนสุนัข พวกเขาสามารถดูแลตัวเองได้ ทำความสะอาดตัวเองได้ และใช้ชีวิตส่วนใหญ่อยู่ในบ้านได้อย่างมีความสุข แมวให้ความเป็นเพื่อนกับเรา โดยที่ไม่เรียกร้องพลังงานจากเรามากจนเกินไป มันคือความสัมพันธ์ที่ลงตัวครับ ในวันที่เราเหนื่อยๆ อยากอยู่เงียบๆ แมวก็จะนอนอยู่ข้างๆ เราอย่างเงียบๆ เป็นเพื่อน แต่ในวันที่เราต้องการใครสักคนมาเล่นด้วย มาอ้อน มาทำให้เรายิ้ม แมวก็พร้อมจะทำหน้าที่นั้นเช่นกัน มันคือความสัมพันธ์ที่เคารพพื้นที่ส่วนตัวของกันและกัน ซึ่งเหมาะกับคนยุคใหม่มากๆ ประเด็นที่ สาม เครื่องจักรบำบัดความเครียดเดินได้ ข้อนี้เชื่อมโยงกับเรื่องเสียงเพอที่เราคุยกันไปก่อนหน้านี้ครับ การมีปฏิสัมพันธ์กับแมวได้รับการพิสูจน์ทางวิทยาศาสตร์แล้วว่าช่วยลดความเครียดได้จริง การลูบขนแมวอย่างช้าๆ การมองการเคลื่อนไหวที่สง่างามของมัน ช่วยให้สมองของเราหลั่งสารแห่งความสุขออกมาครับ ไม่ว่าจะเป็นออกซิโทซิน เซโรโทนิน และโดปามีน สารสื่อประสาทที่ช่วยควบคุมอารมณ์ทำให้เรารู้สึกสงบและมีความสุข ในขณะเดียวกันครับ มันก็ช่วยลดระดับฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความเครียดลงด้วย พูดง่ายๆก็คือ แมวเป็นเหมือนยาคลายเครียดธรรมชาติที่มีชีวิต ไม่ต้องมีใบสั่งยาจากแพทย์ แค่มีปลาทูสักตัวก็พอครับ ประเด็นที่ สี่ ภาษารักฉบับเหมียว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างเรากับแมวมันพิเศษ คือการที่เราต้องเรียนรู้ภาษาของพวกมันครับ พฤติกรรมหลายอย่างของแมว เมื่อเราเข้าใจความหมายของมันแล้ว มันจะทำให้เรารู้สึกพิเศษมากๆ การกระพริบตาช้าๆ หรือ slow blink ในโลกของแมวเนี่ย นี่คือการแสดงความไว้วางใจขั้นสูงสุดครับ มันเหมือนการบอกว่า ฉันไว้ใจเธอ ฉันสบายใจเมื่ออยู่กับเธอ หรือที่ทาสแมวเรียกกันว่า จูบของแมว การเอาหัวมาถูหรือ bunting แมวมีต่อมกลิ่นอยู่บริเวณใบหน้าครับ การที่มันเอาหัวมาถูเราคือการปล่อยฟีโรโมน เพื่อ mark ว่าเราคือคนของมัน คืออาณาเขตที่ปลอดภัยของมัน การนวดหรือทำขนม grading พฤติกรรมที่ติดตัวมาตั้งแต่เป็นลูกแมว ที่นวดเต้านมแม่เพื่อกระตุ้นให้น้ำนมไหล เมื่อมันทำกับเรา นั่นหมายถึงว่ามันรู้สึกสบายใจและปลอดภัยสุดๆ เหมือนตอนอยู่กับแม่เลย การได้ถอดรหัสและเข้าใจภาษาเหล่านี้ มันทำให้ความผูกพันของเราลึกซึ้งขึ้นไปอีกขั้นครับ เราไม่ได้แค่เลี้ยงสัตว์ แต่เรากำลังสื่อสารกับเพื่อนต่างสายพันธุ์คนหนึ่งอยู่ครับ ข้อที่ สาม ปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรม เมื่อแมวครองโลก จากเรื่องชีววิทยาและจิตวิทยาส่วนบุคคล ตอนนี้เราจะขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นครับ มาดูกันว่าในเชิงวัฒนธรรมและสังคม ทำไมทาสแมวถึงกลายเป็นคำที่แพร่หลายและเป็นปรากฏการณ์ระดับโลกไปได้ ประเด็นที่ หนึ่ง จากเทพเจ้าสู่เพื่อนร่วมบ้าน ความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับแมวนั้นยาวนานมากครับ ย้อนกลับไปในยุคอียิปต์โบราณ แมวได้รับการบูชาเป็นเทพเจ้าเลยทีเดียว อย่างเทพีบัสเตตที่มีเศียรเป็นแมว เป็นเทพีแห่งความรัก ความอุดมสมบูรณ์ และการปกป้อง ใครฆ่าแมวในยุคนั้นนี่คือโทษสถานหนักเลยนะครับ แต่ภาพลักษณ์ของแมวก็ตกต่ำลงในยุคกลางของยุโรป ที่ไปผูกโยงเข้ากับแม่มดและปีศาจ แต่สุดท้ายแมวก็กลับมาพิสูจน์คุณค่าของตัวเอง ในฐานะผู้ควบคุมประชากรสัตว์ฟันแทะที่เป็นพาหะนำโรค และค่อยๆ พัฒนาความสัมพันธ์จนกลายมาเป็นสัตว์เลี้ยงในบ้านอย่างทุกวันนี้ ประวัติศาสตร์ที่ยาวนานนี้ทำให้แมวฝังรากลึกอยู่ในวัฒนธรรมของมนุษย์มาโดยตลอดครับ ประเด็นที่ สอง การพังงาดของจักรวรรดิแมวบนอินเทอร์เน็ต ผมว่านี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดในยุคของเราเลยครับ คืออินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตทำให้แมวกลายเป็นซูเปอร์สตาร์ระดับโลกครับ ตั้งแต่ยุคแรก ๆ ของ YouTube ที่มีวิดีโอ Keyboard Cat ไปจนถึงมีม หรือเมเม นับล้านภาพ เซเลบริตี้แมวอย่าง Grumpy Cat ลิวบลับ หรือมารุ แมวกล่องจากญี่ปุ่น สิ่งเหล่านี้ได้ตอกย้ำและเผยแพร่ความน่ารักแบบกวนๆของแมวไปสู่คนทั่วโลกครับ อินเทอร์เน็ตได้สร้างวัฒนธรรมทาสแมวขึ้นมาครับ มันสร้างพื้นที่ให้คนที่รักแมวได้มาแชร์เรื่องราว รูปภาพความน่ารัก ความเปิ่นความแสบของเจ้านายตัวเอง มันทำให้คนที่เลี้ยงแมวรู้สึกว่า ฉันไม่ได้เป็นแบบนี้คนเดียว มันสร้าง community ที่แข็งแกร่ง และทำให้การเรียกตัวเองว่าทาสแมว กลายเป็นเรื่องปกติ เป็นป้ายประกาศเกียรติคุณอย่างหนึ่งด้วยซ้ำ ประเด็นที่ สาม เศรษฐกิจของทาสแมว The Cat Economy เมื่อมีวัฒนธรรมที่แข็งแกร่ง ก็ย่อมเกิดเป็นเศรษฐกิจตามมาครับ ทุกวันนี้ตลาดสินค้าและบริการสำหรับแมวนั้นใหญ่โตมหาศาลมาก อาหารแมวเกรดพรีเมียม ที่ใช้วัตถุดิบเดียวกับอาหารคน ของเล่นแมวสุดไฮเทค เลเซอร์อัตโนมัติ ที่ตกปลาบังคับวิทยุ เฟอร์นิเจอร์สำหรับแมว คอนโดแมวดีไซน์หรู บ้านแมวติดแอร์ บริการต่างๆ เช่น โรงแรมแมว สปาแมว แม้กระทั่งประกันชีวิตแมว การที่เรายอมจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อปรนเปรอสิ่งมีชีวิตที่ไม่เคยช่วยเราหาเงินเลยสักบาท หัวเราะ มันสะท้อนให้เห็นว่าเราให้คุณค่ากับความสุขทางใจที่ได้จากแมวมากขนาดไหนครับ แมวไม่ได้เป็นแค่สัตว์เลี้ยง แต่เป็นสมาชิกในครอบครัวที่เราพร้อมจะมอบสิ่งที่ดีที่สุดให้เขา และทั้งหมดนั้นก็คือองค์ประกอบที่ซับซ้อนที่หลอมรวมกันจนทำให้เรา ยอมเป็นทาสแมวครับ มันไม่ใช่แค่เพราะว่าแมวน่ารักคำเดียวจบ แต่มันคือการผสมผสานที่ลงตัวของกลไกทางชีววิทยา ที่แหกสัญชาตญาณความเป็นพ่อแม่ในตัวเราผ่านดวงตากลมโต พลังของเสียงเพอที่ช่วยเยียวยาทั้งร่างกายและจิตใจ เกมทางจิตวิทยาที่ทำให้ความรักที่ได้มาอย่างยากลำบากนั้นหอมหวานเป็นพิเศษ การตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนยุคใหม่ที่ต้องการเพื่อน แต่ก็ยังรักพื้นที่ส่วนตัว และสุดท้ายคือพลังของวัฒนธรรมและอินเทอร์เน็ต ที่ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของ community ขนาดใหญ่ ดังนั้น ครั้งต่อไปที่คุณกำลังเปิดประตูห้องน้ำให้เจ้านายเข้าไปนั่งจ้องคุณเฉยๆกำลังแกะซองขนมแมวเลียให้เป็นเครื่องบรรณาการ หรือกำลังสละเก้าอี้ทำงานตัวโปรดของคุณ ก็ขอให้คุณยิ้มและภูมิใจนะครับ เพราะคุณไม่ได้เพียงแค่รับใช้สัตว์เลี้ยง แต่คุณกำลังตอบสนองต่อเสียงเรียกร้องจากสัญชาตญาณที่ลึกที่สุดกำลังเข้าร่วมในเกมจิตวิทยาที่ท้าทาย และกำลังเป็นส่วนหนึ่งของปรากฏการณ์ทางวัฒนธรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก คุณคือทาสแมว และนั่นเป็นตำแหน่งที่น่าภาคภูมิใจครับสำหรับวันนี้เวลาของรายการเราก็หมดลงแล้ว หวังว่าคุณผู้ฟังจะได้รับทั้งความรู้และความบันเทิง และมองเจ้านายสี่ขาที่บ้านด้วยสายตาที่เข้าใจ และยอมจำนนมากขึ้นนะครับ กลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า
ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง Feelife ของผมด้วยนะครับ สัญญาว่าจะหาเรื่องดีๆ มาให้เราฟังกันเรื่อยๆ ครับ สวัสดีครับ